เตรียม ปั้นมัด สักตับ เริ่มเสิร์ฟสู้แม่ไม้สลัดฟันปลา1 2ปักษาไว้กลาง1 2ชวาสะทอก1 2อินาวทังกฤษ1 2ยกเข้าพระสุเม1 2ตะเทมคำฝัก1 2มนยันหลัก1 2ปักลูกถอย1จระเข้ฟาทาง1 2 3หักนกุงไอยรา1 2นาคาบิทัง1 2 3วิรุณหกลับ1 2ดับสวลา1 2คุณจักจักลิง1 2 3ฮักโคเอราวัน1 2 3